ที่ตลาดสดเทศบาลเมืองศรีราชาจังหวัดชลบุรีผู้สื่อข่าวได้รับการร้องเรียนจากพ่อค้าแม่ค้าตลาดสดศรีราชาว่าช่วงนี้ได้มีโจรออกมาขโมยของในตลาดซึ่งแม่ค้าก็เปิดดูกล้องวงจรปิดพบว่ามีชายเร่ร่อนเข้ามารื้อค้นและขโมยของภายในตลาดสดช่วงกลางคืน คุณอรทัยชื่นชมหนึ่งในผู้เสียหายก็บอกว่าสุดจะทนครับกับพฤติกรรมที่คนร้ายเข้ามาขโมยของไปโดยวิธีง่ายๆครับใช้ไฟแช็กมาลนที่เชือกให้ขาดแค่นั้นเองเนี่ย
ครับ
แล้วก็นำมือล้วงเข้าไปหยิบเนื้อหมูออกมา ที่ร้านโดนขโมยแบบนี้ครั้งที่สี่แล้วครับอยากให้เจ้าที่ตำรวจเร่งจับคนร้ายและอยากให้เรื่องนี้รีบนำเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมเพราะว่าไม่อยากให้มาเป็นปัญหาของสังคมอีกข้าวของก็แพงเงินก็หายากครับ
พฤติกรรมคนร้ายเป็นยังไงบ้างครับ
พฤติกรรมคนร้ายเหรอ เอาไฟแช็กลนใต้ตู้ให้รูไฟเบอร์มันกว้างขึ้น พอกว้างขึ้นเขาก็ค่อยๆดึงหมูขึ้น อืม แล้วก็เอาไป จะมาหลังที่รถส่งหมูมาส่งทุกครั้ง ก็อยากจะบอกตำรวจว่าช่วยเอามันเข้าไปในคุกไปทำงาน ไม่ต้องรับเงินเดือนไปทำงานในคุกใหญ่อะ เป็นคนทำอาหารเป็นคนเข็นขยะพวกนี้ไม่ต้องออกมาเพราะเขาไม่มีพี่น้องออกมามันก็ขโมยเพราะมันเคยติดคุกออกมามันก็เอาอีก
แล้ว
เพราะฉะนั้นเอามันไปอยู่นู่นไม่ต้องจ่ายเงินเดือน มีข้าวกินสามมื้อพอจบ
เหตุการณ์ตอนนี้เกิดขึ้นบ่อยมากไหมครับ
บ่อย
ส่วนที่ชายหาดบางแสนชลบุรีบรรยากาศก็พบว่านักท่องเที่ยวน้อยลงครับไม่ค่อยคึกคักเท่าที่ควรจากการสอบถามพ่อค้าแม่ค้าที่ขายอาหารอยู่บริเวณชายหาดก็บอกเป็นเสียงเดียวกันครับว่านักท่องเที่ยวมาน้อยลงมากครับสั่งอาหารน้อยลงก็คาดว่าน่าจะมาจากช่วงนี้เปิดเทอมแล้วทำให้พ่อแม่ผู้ปกครองก็จะต้องเก็บเงินไว้ให้ลูกหลานใช้จ่ายรวมไปถึงปัญหาน้ำมันแพงจึงไม่ค่อยมีคนออกมาเที่ยวครับ
ดีไหม
พอได้ค่ะ มันไม่ได้ดีเลย เพราะคนมันน้อย
เออ
คนไม่เยอะเท่าไหร่
โควิดมันเบาบางลงก็ถือว่าดีขึ้นนะ
ค่ะ ก็ยังดีขึ้นอ่ะ ไม่ให้เราอยู่บ้านเฉย
เงียบจ้ะ
เงียบเลยเหรอ
เงียบเขาขายได้แต่ว่ามันไม่ดีเหมือนกับทุกทีอาจจะเป็นเพราะว่าโรงเรียนเปิดเทอมด้วยค่ะ
อ๋อ
แล้วก็น้ำมันแพง
อ๋อ น้ำมันแพง
แล้วก็อาจจะเป็นแบบโรงเรียนเปิดเทอมพ่อแม่ต้องใช้ตังค์อะเนาะ
อ่า
มันมีแบบซื้อซื้อคงสบายเด็ก เพราะว่าไม่ได้ไปนานหยุดโรงเรียนนานอะ
อ๋อ